อยากได้ค่าคอมวันละหมื่นเหมือนชาวบ้านบ้านปกติทําได้วันละสองสามร้อยวันนี้ทําได้แล้วครับแปดพันหกร้อยบาทโดยการลงแค่วันละหนึ่งคลิปทํายังไงไปรับชมกันครับ t ิ k กตอกด้วปี I P 2025ยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับคิ Q, วคิวมันนี่เ็นทอกันอีกเช่นเคยช่วงนี้ก็จะเจอหน้ากันบ่อยหน่อยเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะครับวันนี้ครับผมจะมาแจกสสูตรที่ผมใช้นะครับในการสร้างไรายได้จากในหน้า t ิ k กตอกหลักแสนและให้เรามีไรายได้แบบ a s s i v e income กับช่องในหน้านะครับผมทำยังไงนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามนะครับหนึ่งแฟนเพจนั่นก็คือแฟนเพจของ q m o n e y m e n t o r แล้วก็ TikTok ครับ Q m o n e y m e n t o r ครับสูตรที่หนึ่งที่ทุกคนควรมีเลยนะครับผมถ้าไม่มีข้อนี้เนี่ยคุณไม่สามารถทำในหน้า TikTok ได้นะครับนั่นก็คือคุณจำเป็นต้องมีช่องที่มี1,000ผู้ติดตามก่อนนั่นเองซึ่งการที่เราได้มาจาก1,000ผู้ติดตามเนี่ยบางคนอาจจะเล่น t i k กต k เรื่อยๆถ่ายไปถ่ายมา แล้วมีผู้ติดตามครบ1,000คนก็สามารถเปิดตะก,กา้าในหน้าติ k ก o k อกได้เหมือนกันแต่บางคนเนี่ยก็อยากจะทําแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เคยโพสต์คลิปลงไปเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับมันก็จะมีเสียงแตกออกไปอีกเสียงหนึ่ง สำหรับคิวเรียกว่าสายเทาและคิวว่าทำเหมือนกันนะนั่นคือการซื้อช่องมาเลยนะครับผมซื้อช่องที่มี1000ผู้ติดตามแล้วเราเอามาปักตะกร้าทำในหน้าได้เลยซึ่งตรงนี้พอผมพูดถึงเรื่องสายเทาสายขาวหน่อยก็จะโฮ้ยซื้อช่องมันจะดีหรอคิวมันมันอาจจะปิวหรือเปล่ามันสะอาดไม่ละเมิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเหตุผลนี้เกิดขึ้นฉะนั้นเรื่องของตัวช่องเนี่ยผมก็แล้วแต่พี่พเพื่อนเพื่อน้องๆที่เข้ามาดูเลยว่าเราจะชอบแบบไหนเราจะชอบสายไหนเราก็ทําสายนั้นครับ าเกิดเรารอช่องเราครบพันแล้วเราค่อยทําตะกร้าก็ได้ครับไม่มีใครเร่งรีบเรานั่นเองถ้าเกิดเราอยากได้เลยเราก็ไปซื้อแต่ถ้าเกิดให้คิวแนะนำเอาจริงๆเลยนะก็ทําทั้ง2ช่องเลยครับเพราะว่าทิกตอกในเครื่องเราหนึ่งเครื่องนะครับสามารถใส่ได้มากถึงแปดแอคเค้าเลยนะครับทุกคนก็สร้างช่องของตัวเองมาก็ได้เป็นแบบออร์แกนิกแล้วก็ซื้อช่องที่คุณเอเาอยากจะทําวันนี้อยากทำตอนนี้ตอนนี้เรามีไฟก็สามารถทําได้เช่นกันครับทาคู่กันไปเลยแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเราทําคู่กันแล้ว เราไม่ควรใช้ทั้ง2ช่องนี้ใช้คลิปวิดีโอเดียวกันอ่าคืออะไรครับ คือทั้ง2ช่องถึงแม้จะเป็นช่องเราก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเอาคลิปของเรานะครับคลิปเดียวไปลงแยก2ช่องนะครับลงเหมือนกันเลยแบบนี้ช่องของคุณจะปิวทั้งคู่นะครับผมแนะนําว่าถ้าเราเปิด2ช่องแล้วเราก็อาจคลิป2แบบที่มันแตกต่างกันไปเลยครับสองครับเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆแล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือการเลือกสินค้าให้ดีนะครับผมจริงๆแล้วนะครับการขายของบนโลกออนไลน์เนี่ยมันจะแยกหลกักๆอยู่2แบบแบบที่1ก็คือขายตัวตนครับ ถ้าเรานึกถึงก็พิมลิพายหรือคุณวินวินเลียมที่เขาหยิบจับอะไรก็ขายได้หมดเลยเพราะว่าเขาขายตัวของเขาออกนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยหน้าใหม่ๆยังไม่มีใครรู้จักมากนักนะครับผมผมแนะนําว่าให้เราเลือกสินค้าที่มันขายออกอยู่แล้วขายดีอยู่แล้วหรือว่าเป็นของใหม่ใหม่แบบไหนใหม่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณต้องพีออเดอร์สิบสวันแต่ตอนเนี้มีมาในไทยแล้วเพิ่งมาใหม่เลย ไม่ต้องรอ14-15วันและ3-4วันคุณก็ได้เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมเพราะว่าสินค้าประเภท pre-order เนี่ยกว่าที่เขาจะตัดสินใจมาสต็อกในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องชัวร์อยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยสินค้าพวกนี้มีคนต้องการสูงไม่งั้นเขาจะสต็อกทำไมถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วครับวิธีการเลือกสินค้าที่คิวใช้นะครับก็เข้ามาในหน้า TikTok Shop Creator Center ของเราได้เลยนะครับกดเข้าไปครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้กดไปที่ตลาดสินค้านะครับนี่ อันนี้ผมลองเซิร์ชแล้วกันเนาะนะครับเป็นตัวของเครื่องฟอกอากาศแล้วกันนะครับเราก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายๆแคมเปญเนาะสิ่งที่เราจะเห็นได้บ้างจากหน้านี้นะครับผมผมจะใช้เทคนิคกดตรงคําว่าเรียงตามนะครับแล้วก็เลือกคําว่าขายดีที่สุดนั่นเองมันก็จะเรียงตามนะครับยอดขายที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมาให้เราเลยยกตัวอย่างเช่นสินค้าชิ้นแรกที่เราเจอนะครับเครื่องพ่นสเปรย์อัตโนมัติรุ่นใหม่เนี่ยเครื่องนี้นะครับยีบาทนะครับได้ค่าคอมถึง3บาทเลยทีีเดยว ซึ่งมีการจําหน่ายไปมากถึง1นึ่งแสนกว่าชิ้นโอ้โหขายได้ดีมากๆเราก็กดเข้าไปดูเลยเลยครับอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนไม่มีตตนนะครับเราเริ่มต้นแรกๆนะครับผมแนะนําว่าเอาสินค้าที่มันมีรีวิวเยอะๆนะครับแล้วก็มียอดขายเยอะยๆยิ่งดีเพราะว่าการที่เขามียอดขายเยอะๆอะเขาจะมีสต็อกที่เยอะด้วยเห็นไหมสต็อก20,000ชิ้นอ่ะทุกคนลองจินตนาการตามคิวเอาเทคนิคคิวไปใช้วันเนี้ยคิวเชื่อ แล้วคิวก็ขออวยพรให้พี่ๆนะครับมียอดคลิปเนี่ยหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านวิวคือเวลาย,ยอดวิวของเราเนี่ยวิ่งไปหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแล้วของหมดพี่ขายอะไรไม่ได้เลยนะฉะนั้นแล้วครับเราก็เลือกสินค้าที่ขายดีอยู่แล้วไปก็ได้นะครับจะได้ไม่มาหน่อยในส่วนนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับสินค้าที่ขายดีแบบนี้ค่าคอมมิชชั่นเขาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถึง 12%นะครับผมอ,อย่างเช่นเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นแบบแรกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่2เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มที่คิวก็ขายอยู่ช่วงนี้ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นถึง30%แล้วก็ให้ทุกคนลองดูตรงนี้ครับจะมีถ้วยเหลืองๆอยู่แล้วเขาเขียนว่าสินค้าติดเนะทรนด์ริปสองในหมวดเคสและฟิล์มนั่นเองนะผมนี่นะครับเราก็สามารถมาเลือก ในหมวดท็อปสิตรงนี้เพื่อเอาไปขายก็ได้เพราะว่าสินค้าพวกนี้กว่าจะติดท็อปสิได้เนี่ยมันก็ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วว่ามันขายดีของมันเองอะ่ะฉะนั้นแล้วครับเราไปขายเนี่ยมันก็มีโอกาสขายได้เพราะผมต้องบอกงี้ครับสถิติของ Tik t o ็ออันนี้เขาบอกมาเลยนะกว่าคนจะซื้อสินค้าเนี่ยต้องดูคลิปวิดีโอกเกี่ยวกับสินค้านั้นอนะ่ะสถึงสรอบกันเลยทีเดียว เราก็เลยแนะนํากันเยอะๆว่าเฮ้ยให้ทําสินค้าตัวเดิมเนี่ยหลายๆคลิปนอกจากคุณจะทาแล้วคุณโชคดีมากๆนะครับผมหรือวคุณจะทําแล้วก็มีเทคนิคนะครับเทคนิคเดี๋ยวคิวจะไปบอกช่วงท้ายคลิปนะทำยังไงให้คลิปมันติดไวร่ลแล้วเขาก็ซื้อในคลิปนั้นได้เลยอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับก็เรื่องในหมวดนี้ไปเลยนะครับผมให้ทุกคนมาดูด้านบนนะมันก็จะมีสินค้าขายดีเนาะสินค้าที่หลายคนชอบซื้อนะครับแล้วก็สินค้าที่ติดเทรนด์นะครับอย่างเช่นตัวของสินค้าขายดดดีีเนนนนนนุ่่่ยยฟิล์มนนมกกกกรรระะะจออออััััับบบบสุผ็แตนนคคาู่ท2 ตอนนี้เนี่ยสนิทกับพี่เจ้าของร้านมากนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ช่วยผักดันล้างเขาไปอันดับที่1แล้วนั่นเองนะครับโอเคในสเต็ปที่3ครับสิ่งที่สําคัญมากๆแล้วก็ขาดไม่ได้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่มีเทคนิคตรงนี้ก็เลยอาจจะทําให้ไม่เกิดคลิปไวรัลนั่นเอง คือเราเขียนสคริปต์ไม่เป็นหลายๆคนเห็นทุกคนอัดคลิปบางคนกัดเร็วๆแต่จริงๆแล้วในความเรียวเขามีการวางแผนไปแล้วว่าเขาจะต้องเปิดหัวคลิปแบบไหน,นเขาจะต้องปิดยังไงนั่นเองนะครับผมซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแจกนะทุกคนใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้ AI คุณไม่จำเป็นต้องคิดเองด้วยคัปัจจุบันนะครับตัวของ ChatGPT 4o เนี่ยเราไม่สามารถที่จะคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็มาวางให้เขาวิเคราะห์ได้เนาะให้เราทําการดาวน์โหลด ลงมาก่อนซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนะครับให้เราเข้าพวกแอป s n a p ติกนะเป็นวิธีการดาวน์โหลดคลิป t k t t o k แบบไม่มีลายน้ํานั่นเองหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาคลิป t i k t อกเนี่ยวางลงไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยช่วยคิดสกิทํานองนี้เกี่ยวกับขายผ้าปูที่นอนให้หน่อยนี่เห็นไหมเขาก็วางมาเป็นสกิปเลยว่าเปิดด้วยความตื่นเต้นสวัสดีครับทุกคนวันนี้ มีโปรโมชั่นสุดคุ้มผ้าปูที่นอนสุดพรีเมียมอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถพูดไปตามสคริปได้เลยซึ่งคิวทำวิธีนี้มันก็ได้ยอดวิวที่เยอะมากๆอยู่นะคิวขึ้นให้ดูคลิปนี้นะครับและอีกมีหนึ่งก็คลิปนี้นะครับให้ AI ช่วยคิดนั่นเองนะครับโอเคนะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเดี๋ยวผมใช้ให้คนตัดต่อขึ้นให้ดูนั่นก็คือการทำา SEO นั่นเองการทำ SEO เนี่มันคืออะไรครับการที่ลูกค้าเซิร์ชไปบนตัวของ TikTok นะครับแล้ว จเจอคลิปวิดีโอของเรานี่เหมือนว่าลูกค้ากําลังจะซื้อสินค้าใช่ไหมที่โสพส์ขึ้นมาแล้วนะครับเข้ามาในแอปติ๊กต็อกแล้วเฮ้ยเราลืมซื้อฟิล์มว่ะเขาก็จะเข้าไปหน้าสินค้าใช่ไหมแล้วเขาก็ทําการค้นหาฟิล์มกระจกอ่าอย่างเงี้ยครับเออซึ่งพอเฮิร์นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคลิปจะเจอสินค้าฟิล์มกระจกเนาะแต่ยังไม่พอนะครับมันก็จะมีพวกคลิปวิดีโอนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูมันก็จะมีคลิปวิดีโอของผมไปแปะอยู่แบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมนี่เลยนะครับอ่ะซึ่ง พอลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาที่คลิปผมนะครับแล้วก็สั่งซื้อผ่านคลิปผมก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นผมบอกตรงครับการที่เราโพสต์คลิปใน Tik t o ็อกเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับแบบที่1ก็คือโพสต์ปุ๊บติดฟฟดขึ้นเลยยอดเนี่ยจะมาเป็นภูเขานล้ครับแล้วมันก็จะค่อยๆลดอย่างนี้เลยครับผมกับอีกวิธีหนึ่งใช้ SEO แบบนี้คุณอาจจะเปิดโดยการไม่พุ่งนะครับแต่เวฟมันจะขึ้นไปแบบนี้เลยก็คือยอดขายเนี่ยคุณจะสามารถสร้างได้ต่อเนื่อง เป็นแบบพาสีบินทำหรือว่าบางคนนะครับติดเก่งๆก,ก็คือเปิดมาพุ่งนะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยอาจจะล่วงลงมาหน่อยแต่ก็ยังสามารถที่จะสร้างยอดขายจากคลิปๆนั้นได้อยู่นั่นเองนะครับผมคิวก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน,นครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำานน้า t ิ k t o k ด้วย AI ปี2025ตอนนี้คิวเปิดนะครับสอนแบบจับมือทำเฉพาะ50-10ท่านแรกเท่านั้นนะครับจากปกติราคาอยู่ที่5,990ครับเหลือแค่เพียง2,990เท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ยทักไปที่ลงะจะ ไลน์แอดของีิวอยู่กดลระทักไปพิมพ์คําว่าททศ1นดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามกันก่อนได้เลยครับหรือถ้าเกิดใครมีงบจํากัดนะครับแล้วอยากลงเรียนคอร์สต,ตัวนี้ครับคิวก็ได้เปิดเป็นแบบรายเดือนแล้วนะเดือนละแค่เพียง450บบาทครับคุณก็สามารถเรียนคอร์สต,ตัวนี้ได้เลยยังไม่พอครับรายเดือนตัวนี้เนี่ยคุณจ่ายแล้วนะนอกจากคุณได้เรียนคอร์สนี้นะครับ ยังได้เรียนอีกมากกว่า9คอร์สท,ที่ผมขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเรียนได้หมดเลยครับผมซึ่งรายเดือนตัวนี้ไม่ผูกมัดมนะครับทุกคนจะจ่ายแค่เพียงเดือนเดียวแล้วก็ไม่จ่ายต่อก็ได้นะแต่ทุทกๆครั้งนะครับที่คุณจ่าย ต่อเนื่อง2เดือนนะครับจะมีคอร์สอัปเดตเข้าไปใหม่ตลอดนั่นเองสําหรับใครนะครับที่มีงบประมาณจํากัดจ่ายเดือนละแค่เพียง450บาทเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนได้แล้ววิธีการสมัครนะครับก็สามารถกดสมัครที่ปุ่ม YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเลือกเป็นระดับซูเปอร์นะครับผมเมื่อทุกคนชำระเสร็จนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนคอร์สได้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับและอีกแบบหนึ่งครับแบบสุดท้ายสำหรับพี่ๆที่มีงบประมาณแต่ไม่มีเวลาอยากให้เราเข้าไปทำร้านค้าทำช่อง tiktok แบบเป็นในหน้าให้คิวเปิดแพ็กเกจดูแลนะครับดูแล er ช่องสำหรับคนที่สนใจนะครับแต่ไม่มีเวลาทำแพ็กเกจดูแลอาจจะแพงหน่อยครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองนะครับไม่จำเป็นต้องทำคลิปวิดีโอเองนะครับผมเราแน่ตะก้าให้เราตัดต่อให้เราคิดคอนเทนต์ให้นะครับผมลงไปในช่องให้ใครที่ไม่มีช่องผมเอาช่องให้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะ ถ้าเกิดพี่ๆอยากจะสร้างไรายได้จากช่องทางนี้เพิ่มเติมครับคิวแนะนําตัวของดูแลไปแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์ตัวของดูแลครับสามารถพิมพ์คําว่า voc ไปที่ลิงก์ l i ยละอดด้านล่างได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิป <S <S ดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวราไปก่อนสวัสดีครับผม